ผมจะมาชวนท่านผู้ชมฟังอะไรบางอย่างครับ ในคลิปตัดแยกที่ผมแล้วก็ใน EP 135 เนี่ย มีคนถามผมมานะครับ เรื่อง MQA กับ DSD อันไหนเสียงดีกว่านะ อันนี้ขอเกริ่นนำอีกทีหนึ่ง ผมก็เลยคุยไปเอาไว้แล้วนะครับในตอนตอบคำถามใน EP 135 เนี่ยว่าจริงๆแล้วคุณไม่ได้กำลังเทียบ MQA กับ DSD นะครับ เพราะ MQA มันคือการย่อส่วนสัญญาณ PCM สิ่งที่คุณกำลังถามเนี่ยคือ PCM ปะทะนะครับ หรือว่า versus DSD เนี่ย อันไหนมันจะเสียงดีกว่ากัน ผมก็บอกไปว่า โอเคมันขึ้นอยู่กับหลาย ๆ ปัจจัยนะครับ ขึ้นอยู่กับหลายปัจจัยว่าตัว player ของคุณหรือว่าตัว DAC ของคุณอ่ะ ที่จะเล่นไฟล์อันนั้นที่จะถอดรหัสไฟล์ PCM หรือว่า DSD อันนั้นเนี่ย มันเก่ง DSD หรือเก่ง PCM มากกว่า อันที่ 2 ก็คือไฟล์ตัว content อะตัวไฟล์เนี่ยมันที่มาที่ไปเป็นยังไง มันเป็นอัลบั้มเดียวกันหรือเปล่า มันถูกผลิตมาโดยเอาใจใส่ให้ดีทั้งคู่หรือเปล่า ดีทั้ง PCM ดีทั้งDSD หรือเปล่านะหรือว่าเน้นมาฝั่งใดฝั่งหนึ่งอย่างเดียว หรือว่าทำออกมาในช่วงเวลาเดียวกันหรือเปล่านะครับ ก็มันก็มีหลายปัจจัยมาก ๆ ที่จะเป็นตัวกำหนดว่า งานชุดนั้นที่เป็น PCM กับ DSD อันไหนจะเสียงดีกว่า แล้วผมก็ได้เกริ่นนำไปแล้วว่า มี อยู่อัลบั้มหนึ่งครับ ผมซื้อมาจากเว็บ Native DSD นะ เดี๋ยวผมจะเข้าไปให้ดู เดี๋ยวผมขอล็อกอินเว็บเขาก่อน ผมได้สั่งซื้อ มาจากเว็บไซต์ Native DSD นะครับ สั่งซื้อมาเพราะผมเห็นว่าอัลบั้มนี้น่าสนใจ อัลบั้มนี้จริงๆแล้วผมเคยมีตั้งแต่ยุค CD โห CD มันออกมาในปียุค 90 นะ อัลบั้มนี้เก่าแก่มากนานมากแล้ว อัลบั้มนี้ชื่ออัลบั้ม Modern Cool นะครับของศิลปินที่ชื่อ Patricia Barber ทุกคนรู้จักดี ใครฟังแจ๊สรู้จักดี ข้อมูลในรูนเนี่ยบอกว่าอัลบั้ม Modern Cool เนี่ยออกมาครั้งแรกในปี 1998 นะครับ กี่ปีแล้ววะ 1998 นะ ประมาณนี้นะครับ แล้วก็ มันออกมาในปี 1998 แล้วก็ล่าสุดนะครับ ตอนเวอร์ชันตอนแรกที่มันออกมาเนี่ย ผมมีแผ่นซีดี แผ่นซีดี สังกัด Impact Record นะครับ แผ่นปั๊มในอเมริกาเสียงดีมากในยุคนั้นยุคหนึ่งยุค 98 ยุค 2000 อะไรช่วงนั้นอัลบั้มนี้ดังมาก เป็นอัลบั้มเพลงแจ๊สที่ได้รับรางวัลทั้งทางฝั่ง music ทางด้านเพลงเพลงดีมากนะครับ แล้วก็ได้รับรางวัลทั้งทางฝั่งที่ ฝั่งที่พูดถึงเรื่องคุณภาพเสียงก็ชื่นชมชมเชยเหมือนกันทั้งคู่เลยทั้งสองด้านเลย พูดง่ายว่าเป็นหนึ่งในอัลบั้มระดับขึ้นหิ้งไม่ว่าคุณจะพิจารณามันในแง่ของคุณภาพเสียง หรือว่าคุณภาพของเพลงนะครับ เป็นเพลงแจ๊ส ตอนแรกๆยอมรับว่าช่วงที่พรรษาในการฟังเพลงน้อยๆ เพลงนี้อัลบั้มนี้ฟังยาก แต่ พอเรามีชุดเครื่องเสียงที่ดีขึ้น หรือว่า มีประสบการณ์ในการฟังมากขึ้น ผมกลับรู้สึกว่าผมค่อยๆชอบอัลบั้มนี้มากขึ้นมากขึ้นเรื่อยๆ จนมาในปี 2023 นะครับ Native DSD เนี่ยก็จับมือกับทาง จิมแอนเดอร์สันใช่ไหมถ้าเป็น คนที่บันทึกเสียงอัลบั้มนี้นะครับ engineer ที่อยู่เบื้องหลังอัลบั้มเนี้ยจิมแอนเดอร์สันนะครับ Recording Engineer อัลบั้มเนี้ยก็เลย ทำ remaster ใหม่นะครับ ออกมาเป็นไฟล์ดิจิตอลหลายหลาย format เลย มีทั้ง DSD 512 แล้วก็มีทั้งเสียง 5.1 เสียง 5.1 surround ก็มีนะ ใครที่สนใจอัลบั้มนี้เห็นผมเปิดใน AV Tech Guide เยอะๆนะครับ ไปหาซื้อได้นะครับ ไปหาซื้อได้ ไปหาซื้อที่ นะครับ ไปหาซื้อที่นี่เว็บไซต์ Native DSD นะครับ ไม่แพงนะ อัลบั้มหนึ่ง อย่างอันเนี้ยนะอันนี้อัลบั้ม Modern Cool นะครับ เว็บไซต์ Native DSD ดาวน์โหลดเอานะ ไฟล์เพลงที่ผมแนะนำให้ซื้อนะครับ นี่เขาบอก Original Recording Format เนี่ยเป็น PCM 2496 นะครับ Master เป็นไฟล์ 2496 นะครับ ทำเนี่ย สังกัด Impex Records นะครับ ศิลปินก็ Patricia Barber เล่นเปียโนกับร้องนะครับ ส่วน Recording Engineer คือ Jim Anderson เห็นไหม Jim Anderson นะครับ ใช้ A2D Converter Pacific Microsonic Model 2 เป็น A2D Converter นะทำ Master 2496 นะครับ แล้วเวอร์ชั่นที่เขาออกมาในปี 2023 เนี่ยเขาก็ได้ remaster ใหม่นะครับ ออกมาเป็นไฟล์สารพัดรูปแบบเลย หนึ่งในนั้นเนี่ยคือไฟล์ WAV 2496 นะครับ ใช่ไหม WAV นะ มี WAV 2496 ด้วยนะครับ แล้วก็ มี DSD 64 ผมอะซื้อมา 2 เวอร์ชันนี้นะครับ ผมจะให้ดูราคานะสำหรับคนที่ฟังแล้วรู้สึกอยากจะเอาไปใช้เป็น reference ของตัวเองบ้างนะครับ ถ้าคุณซื้อ อัลบั้มที่เป็น 2496 นะ ราคา WAV 2496 นะ อยู่ที่ เดี๋ยวมันคำนวณอยู่ เดี๋ยวมันขึ้นว่าผมซื้อไปแล้ว อยู่ที่ 17.99 ยูโรนะครับ แปลงเป็นเงินณปัจจุบันคิดเป็นเงินไทยก็ประมาณ 680 บาท 682 บาท 690 นั่นแหละนะครับ คุ้มคุ้ม2496 เลยนะ ได้ไฟล์ WAV เลยนะครับ หรือถ้าท่านผู้ชมอยากได้เป็น DSD 64 ยังไม่สนใจไฟล์ Surround ผมมาซื้อไฟล์ Surround เก็บไว้ละเผื่ออนาคตจะได้ test อะไรที่เป็นระบบ DSD 5.1 อ่ะผมก็หยิบมาใช้ได้ ตัวไฟล์ DSD แพงกว่านิดนึงนะครับ อยู่ที่ 19.99 ยูโรนะครับ 19.99 ก็คูณเป็นเงินไทยก็นี่ 760 บาท อะไรทำนองนี้นะ 760 บาทนะครับ ก็ถ้าท่านผู้ชมฟังตรงนี้แล้วอยากจะเอาไปฟังที่บ้านเนี่ยไปฟังกับชุดของตัวเองเทียบระหว่าง PCM กับ DSD นี่เป็นอีกหนึ่งอัลบั้มที่ผมแนะนำเพราะว่าที่มาที่ไปชัดเจนนะครับ แล้วก็ถูกทำถูก remaster เป็น 2 เวอร์ชันใหม่ล่าสุดเนี่ยออกมาในช่วงเวลาเดียวกันนะครับที่ผมเลือกแค่ PCM 2496 เพราะว่ามันมี resolution ใกล้เคียงกับตัว Master มากที่สุด จริงๆ เขามีให้เลือกหลากหลายเลยนะครับเนี่ยมี PCM 192 แต่เป็นไฟล์ FLAC นะครับ แล้วก็มี DXD ก็คือเป็นไฟล์น่าจะเป็น 384 นะครับ DXD 32 บิตเป็น 384 แต่ว่าไม่จำเป็น ผมเอาวันนี้ผมจะมาให้ท่านผู้ชมเทียบ PCM versus DSD อัลบั้ม Modern Cool เนี่ยนะครับ เป็นไฟล์ PCM 2496 กับไฟล์ DSD 64 นะครับอ่ะตัวเครื่องเล่นนะ อย่างที่บอกนะ การที่เราจะควบคุมปัจจัยว่าตัวเครื่องเล่นเนี่ยจะต้องคุณภาพดีด้วยนะ คือดีทั้งไฟล์ PCM ดีทั้งไฟล์ DSD ถ้าใครจำที่ผมรีวิวตัว WattsonAudioEmersonANALOG ได้นะ ผมจะบอกว่าชิป DAC ของ Wolfson ตัวที่ใช้ในตัว Streamer Stream Renderer ตัวเนี้ยตัว Emerson Analog ของ Wattson เนี่ยนะครับตัวละ 60,000 บาท ตัวเล็กนิดเดียวเนี่ยนะครับ มันมีการถอดรหัสไฟล์ที่เป็น PCM และไฟล์ DSD แยกอิสระจากกัน นั่นหมายความว่าสัญญาณ PCM ที่วิ่งเข้าไปมันจะถอดในโหมด PCM สัญญาณ DSD ที่วิ่งเข้าไปมันจะถอดในโหมด DSD เพราะฉะนั้นมันจะไม่ได้ถูก convert แปลงไปแปลงมาในตัว DAC เองนะครับนะวันนี้เนื่องจากมันเป็นสตรีมเมอร์ผมจะยิงผ่าน Roon Ready นะครับนี่ Roon Ready เนี่ยไปที่นี่ไปหน้า Roon กันนี่เนี่ยชัดเจนครับ Emerson Analog นะครับเลือกใช้ Emerson Analog เดี๋ยวผมลบก่อน Wattson Audio นะครับ Emerson Analog นะครับเราเลือกที่ Emerson Analog แล้วก็เล่นไฟล์เนี่ยผมมีใน Roon เนี่ยมันจะโชว์เวอร์ชันไฟล์ได้นะครับ ตามนี้นะ ผมเลือกมาละเรียบร้อยนะครับ ไฟล์ทั้ง2เวอร์ชันเป็นไฟล์ PCM 2496 อันนี้นะครับ PCM 2496 เห็นไหมครับกับอีกหนึ่งเวอร์ชันนะครับ อัลบั้มเดียวกันเลยซื้อมาจาก Native DSD เหมือนกันนะครับ เป็นไฟล์ DSD 64 ในนี้เนี่ยนะครับทั้งสองอัลบั้มเนี้ยตัว ตัว Roon เองเนี่ย โชว์แสดงนะครับคำนวณ Dynamic Range ได้ 10 นะ Dynamic Range เท่ากับ 10 ทั้ง 2 อัลบั้มเลยแสดงว่าทั้งเรื่อง gain ขยายทั้งความดังอะไรเงี้ย 2 อันเนี้ยน่าจะเทียบกันได้ เราไปฟังกันเลยไหมเราไปฟังกันเลยไหมนะครับฟังเวอร์ชัน PCM ก่อนแล้วกันนะครับ PCM เราฟังไฟล์อะไรดี Company เป็นอันหนึ่งที่เราฟังบ่อยๆนะครับไปฟัง Patricia Barber Modern Cool ไฟล์ PCM 2496 ก่อนแล้วเดี๋ยวเราจะสลับไปฟังอัลบั้มเดียวกันนี้แหละนะเป็นไฟล์ DSD นะครับเอาไปฟัง Company ที่เป็น 2496
For company, I like lots of MTV. Stylish imagery, advised, connived, and contrived to take me far away from me. I like a cell phone conversation, short enough to slip in the cracks of the call waiting generation. I like a foreign film or two, if that's what everyone else likes to do. For company, for company, in the 21st century. I go to the club, talk through the show. I'm so hip, there's nothing about jazz that I don't know. I read the critics' evaluation, short enough to mirror the copy of expensive public relations. I like a loud and noisy tune, if that's what everyone else thinks is cool. For company. For Company.
เอาประมาณนาทีเศษๆ2นาทีละ <laughs> กำลังดี เดี๋ยวสลับนะง่ายๆเลยนะ ไปฟังเวอร์ชั่นที่เป็น DSD บ้างนะครับ เพลงเดียวกันนะ volume เท่าเดิมนะ ปรับ preamp เท่าเดิมเลยนะครับ ไปฟัง DSD นะครับ confirm นะ DSD 64 นะครับ เพลง Company เอาไปฟังกันนะครับ ยิงไปที่ Emerson Analog เหมือนกันนะครับ เป็นผ่าน Room Ready นะครับ
For company, I like lots of MTV. Stylish imagery advised, connived, and contrived to take me far away from me. I like a cell phone conversation, short enough to slip in the cracks of the call waiting generation. I like a foreign film or two, that's what everyone else likes to do. For company, for company, in the 21st century. I go to the club, talk through the show. I'm so hip, there's nothing about jazz that I don't know. I read the critics' evaluation, short enough to mirror the copy of expensive public relations. I like a loud and noisy tune, if that's what everyone else thinks is cool. For company. For company, I like French philosophy, deconstructive obscurity.
Formalized, canonized, and dignified.
เป็นไงครับ PCM versus DSD ชัดเจนไหม คือผมเคยให้บางคนฟังนะ เทียบ 2 เวอร์ชันแบบนี้ เขาบอกว่า มันเหมือนคนละรสชาติยิ่งถ้าอัลบั้มที่มันดีมาอยู่แล้วเนี่ยนะมันเหมือนแค่คนละรสชาตินะครับ มันไม่ได้แบบแหมตัดสินยากนะว่าไหนดีกว่ากันอย่างชัดเจนหรืออะไรเงี้ย เมื่อกี้เพลงเร็วๆไปแล้ว ลองเพลงช้าๆไหม เผื่อจะได้ยินอะไรชัดขึ้นนะ อีกเพลงนึงนะครับ เพลง She's Lady นะครับ เพลงนี้จะทำนองจะเนิบน้ำเนิบน้ำหน่อยชิ้นดนตรีจะน้อยหน่อยนะ อ่ะ ลองไปฟังกันนะ ไปที่เวอร์ชั่น PCM PCM ใช่ไหม PCM 2496 นะ อีกครั้งหนึ่งนะ
She never asks very much, and I don't refuse her. I always treat her with respect. I would never abuse her. What she's got is hard to find. I don't want to lose her. Help me build a mountain from a little pile of clay. Hey. Well, she's all you'd ever want. She's the kind I'd like to flaunt and take to dinner. Well, she always knows her place. She's got style, she's got grace, she's a winner. She's a lady. Whoa, she's a lady. Talking about that little lady, and the lady's mine. Well, she's never in the way, always something nice to say. What a blessing. I can leave her on her own, knowing she's okay alone and there's no messing. She's a lady. Oh, she's a lady. Talking about that little lady, and the lady's mine.
อ่ะลองสลับไปฟังเวอร์ชั่นที่เป็นไฟล์ DSD นะ ง่ายๆเลยแบบนี้แล้วนะครับ ไปที่ ตัว Roon Ready ตัวเดิมนะก็คือ WattsonAudioEmersonANALOG นะครับ เพลง She's Lady นะครับ
She never asks very much, and I don't refuse her. I always treat her with respect. I would never abuse her. What she's got is hard to find. I don't want to lose her. Help me build a mountain from a little pile of clay. Hey. Well, she's all you'd ever want. She's the kind I'd like to flaunt and take to dinner. Well, she always knows her place. She's got style, she's got grace, she's a winner. She's a lady. Whoa, she's a lady. Talking about that little lady, and the lady's mine. Well, she's never in the way, always something nice to say. What a blessing. I can leave her on her own, knowing she's okay alone and there's no messing. She's a lady. Oh, she's a lady. Talking about that little lady, and the lady's mine. Well, she knows.
ฟังเพลินอีกแล้ว <laughs> ฟังเพลินอีกแล้ว จริงๆนะมันมีอีกอัลบั้มหนึ่งท่านผู้ชมที่ผมคิดว่าตอนแรกผมจะเอามาลองในที่นี้แต่บังเอิญวันนี้ตัว player ของเราเนี่ยเป็น Emerson Analog ของ Wattson Audio ตัว Emerson Analog เนี่ยข้อจำกัดของมันคือมันจะเล่น Native DSD เฉพาะ Native DSD 64 เท่านั้นนะครับ อัลบั้มอีกอัลบั้มหนึ่งที่ผมจะเทียบได้สำหรับการเปรียบเทียบ PCM กับ DSD ในที่นี้คืออัลบั้มนี้ครับอัลบั้มชื่อ Clicks อันนี้เป็นอัลบั้มใหม่นะครับออกมาปี 2021 นะครับของ Patricia Barber เหมือนกันนะครับ ถ้าผมจำไม่ผิดอะ sound engineer ที่เป็นคนบันทึกเสียงอัลบั้มนี้ก็น่าจะเป็นยังเป็นจิมแอนเดอร์สันเหมือนเดิมนะครับ เนี่ยจิมแอนเดอร์สันนะครับแล้วก็บ๊อบลุกวิดเก่งมากนะครับเป็นคนทำ mastering นะครับอัลบั้มนี้เสียงดีมาก ออกมาในปี 2021 master เนี่ยเป็นไฟล์ 24 บิต 302.8 แล้วเขาก็มีเวอร์ชัน DSD 128 ออกมาด้วยนะเห็นไหม เนี่ยมี DSD 128 แต่เนื่องจากวันนี้ตัว player ของเรา มันไม่สามารถเล่น native มันไม่สามารถเล่นไม่ใช่ native มันไม่สามารถเล่น DSD 128 ได้โดยตรงทางการ stream นะครับ ก็อันนี้ต้องขอยกยอดเอาไว้ปะทะกันในยกต่อไปเป็น PCM versus DSD นะครับ ในระดับเนี่ย DSD 128 เทียบกับ PCM 24 352.8 นะครับ ก็คือ เป็นระดับที่ว่าโอ้โห high res มาก ๆ นะ แต่วันนี้เนี่ยผมฝากทิ้งท้ายไว้ที่นี้แล้วกัน เป็นเขาเรียกว่าภาคจบของ PCM versus DSD ภาคที่ 2 ที่เป็นลองฟังเสียงเนี่ย ก็ทิ้งเป็น end credit ไว้แล้วกันว่าในภาคต่อไปเนี่ยเราจะปะทะชุดนี้กันอีกในโอกาสที่เหมาะสม วันนี้ทิ้งท้ายไปด้วยไฟล์ PCM 24 บิต 302.8 นะครับ จากอัลบั้มนี้ อัลบั้ม Clicks อัลบั้มเนี้ย เพลงดีมาก เอาเพลงนี้กัน This Town ฟังง่ายๆนะครับ
This town is a love you town, or a shove you down and push you round town.
This town is an all right town for an uptight town like this town. This town is a use you town and abuse you town, not until you're downtown. This town is a losing town. It's a miserable town. It's a nowhere town. And I'm leaving this town. Better believe that I'm leaving this town. Man, it could never be uptown. It's bound to be downtown. Bye-bye, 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 bye-bye.